เราจะไปล่องเรือยอชต์กันนะ ใช้งบประมาณร่วมแสนเลยนะคะ อันนี้คือตัว MVP ของที่นี่เลยนะคะ
อุ้ยยังไม่ค่อยได้แดกเท่าไหร่เลย
งั้นมึงต้องกินต่อ มันจะมากัน
ไฮโซ
ไฮโซ
เวอร์
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะมูก็มาอยู่ที่พัทยานะคะ ซึ่งจริงๆทริปนี้เราจะไปล่องเรือยอชต์กันนะ ใช้งบประมาณร่วมแสนเลยนะคะ ที่เราจับจองกันไปมีทั้งนักดนตรีมีเครื่องดื่มต่างๆ นานาบาบาแต่ว่าทริปมันล่มนะคะ เพราะว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจทำให้เราอ่ะก็จะต้องเปลี่ยนแผนนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยขอเมาส์เพื่อนนิดนึงก็คือไอคนชวนนะคะไอโอมนะคะ ตอนนี้6โมงเย็นแล้วนะคะ นัด4โมง ตอนนี้6โมงเย็นมันก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ส่วนน้องอีฟกับน้องออฟนะคะเขาก็ออกไปกินข้าวกัน เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสนุกๆกันแน่นอนค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทัวร์พูลวิลล่าละกันเนาะ
ทะแดน อันนี้จะเป็นโซนด้านนอกในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ อ่ะ ก็มีน้องเป็ดมาให้1ตัว เจ้าตัวนี้ถ้าเราทำแตกก็จะมีค่าปรับด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสไลเดอร์เหมือนในสนามเด็กเล่นที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำพุด้านหลังเหรอ ถัดจากสระน้ำเขาก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆ ปูหญ้าเทียม แล้วก็มีโต๊ะกับเก้าอี้ไว้ให้เราทำอาหารกันได้ ซ้ายมือก็จะเป็นประตูที่สามารถออกจากในตัวบ้านได้ค่ะ โซนด้านนอกก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนบนนั้นน่ะเราก็สามารถออกมาดูวิวได้เหมือนกัน ไปต่อกันที่ในตัวบ้านเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นชั้น2 แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพูลวิลล่าหลังนี้เขามีทั้งหมด3ชั้นค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นพูลวิลล่าเขาก็ต้องมีโต๊ะพูลมาให้สิเนาะ ใครเป็นสายแทงพูลรับรองถูกใจไม่วางไม้กันไปข้างแน่ๆ ส่วนชุดคาราโอเกะตรงนี้เราว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ เพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเรามีจ้างวงดนตรีมาขึ้นเรือ ในเมื่อเรือเล็กเขางดออกจากฝั่งนะ เพื่อนพักนักร้องทั้งหลายของเราเขาก็เปลี่ยนให้วงดนตรีเนี่ยมาเปิดคอนเสิร์ตกลางพูลวิลล่ากันไปเลย แล้วก็จะมีโซฟากับโต๊ะทานอาหาร ส่วนโซนครัวนอกจากมีเตามาให้แล้วอุปกรณ์ต่างๆก็ค่อนข้างครบเลยนะคะ ทั้งหม้อหุงข้าว เครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องปั่น แล้วก็มีเตาอบด้วยแหละ ตู้เย็นก็ค่อนข้างไซส์ใหญ่เลย อ่ะ ไปต่อกันที่ชั้น2จ้า พอขึ้นมาก็จะเจอห้องโถงโล่งๆ สามารถชะโงกลงไปเมาท์มอยกับเพื่อนได้นะคะ แถมมีกิมมิคเป็นทางเดินแก้วให้เราเดินข้ามฝั่งเล่นๆด้วย ในส่วนของห้องนอนชั้นนี้นะคะ ก็จะมีเพียง1ห้องเท่านั้น ด้านในจะมีเตียงใหญ่ให้1เตียง กับเตียงเล็กอีก1เตียง พร้อมกับผ้าเช็ดตัวสำหรับ3คนค่ะ หมดปัญหาสำหรับคนที่ชอบลืมเอาผ้าเช็ดตัวมาแบบเราได้เลยนะเนี่ย ส่วนฝั่งปลายเตียงก็จะมีทีวีติดผนังไว้ให้เรานอนดูชิลๆอีกหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วเขาก็จะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ แต่เขาจะแยกอ่างล้างมือออกมาไว้อยู่ตรงหน้าห้องน้ำ เวลาที่เรามาพักกันหลายๆคนใช่ไหม เราก็จะ manage เวลาได้เร็วขึ้นแหละ อันนี้เราว่า work มากนะ ฝักบัวอาบน้ำจะมีให้2ฝั่งนะคะ ถ้าอาบคนเดียวก็ชอบฝั่งไหนก็เลือกเอาเลยจ้า กลับออกมาที่ห้องโถงกันนะคะ ก็จะมีมุมเล็กๆให้นั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นพี่ชายแล้วนะ นางเอางานมานั่งปั่นด้วย โซนด้านนอกอันนี้ก็จะมีระเบียงเมื่อตอนแรกเลยนะคะ ที่เรามองขึ้นมาจากสระน้ำ พื้นระเบียงจะปูหญ้าเทียมแล้วก็มีมานั่งไว้ให้ ที่เห็นฟ้าครึมๆนี้ฝนก็เพิ่งหยุดตกไป บันไดเดินลงอันนี้ก็จะเป็นกิมมิคแก้วเหมือนตรงห้องโถงเลยนะ หมดแล้วชั้นนี้ไม่มีอะไรหลงเหลือ ไปดูกันต่อเลยที่ชั้น3 ชั้นนี้ห้องน้ำจะแยกออกมาจากตัวห้องนอนนะคะ ซ้ายมือหน้าห้องน้ำเขาก็จะมีตู้ไว้ให้ตู้หนึ่ง ซึ่งในห้องน้ำของชั้นนี้นะคะ เขาก็จะมีฝักบัวมาให้2ฝั่งเช่นกัน ชักโครกจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนกระจกนี้ต้องลองว้าวสำหรับสาวๆอย่างเราค่ะ เพราะว่ามันมีปุ่มเปิดไฟส่องสำหรับแต่งหน้าได้ ในส่วนห้องนอนของชั้นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด2ห้องด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันก่อน เขาก็จะมีเตียงใหญ่ให้2เตียงเหมือนกันกับของชั้นล่างนะคะ แต่ห้องนี้จะเป็นเตียงใหญ่ทั้งคู่ค่ะ ที่เด่นเตะตาเราเลยนะคะ จะเป็นน้อง2คนนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องมังคุด ส่วนน้องอีกคนนึงก็จะเป็นน้องมะม่วงค่ะ เฟอร์นิเจอร์อื่นๆก็จะมีทีวี ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของตามมาตรฐานทั่วไปเลย มาถึงกันที่ห้องสุดท้ายของชั้นนี้นะคะ เขาก็จะมีเตียงใหญ่มาให้2เตียงเหมือนกัน แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมาให้ด้วย น้องหมอนอิงของห้องนี้ก็จะเป็นน้องแก้วมังกร โดยรวมพวกเฟอร์ภายในห้องมันก็จะเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลย แค่แปลนห้องมันกลับด้านกันค่ะ ชั้นนี้เขาก็จะมีระเบียงให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นปูหญ้าเทียมโล่งๆเลย ไม่ได้มีเก้าอี้ไว้ให้เรานั่ง
ก็จบไปแล้วนะคะกับการ on tour รอบพูลวิลล่าของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเราก็เริ่มมากันแล้ว ขอดูหน้าเพื่อนตัวดีหน่อยนะคะทำไมถึงมาช้าไปไหนมา
ฮะไปเดทอยู่กับสองคนไง
อ๋อไปเดทกับสาวๆเหรอ น้องเขาพาสาวๆมาด้วยนะคะสองคนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆมากันครบแล้วนะคะ จ้างนักดนตรีมาจากร้านคาเซ็ตจากกรุงเทพเลยนะ มาตั้งวงที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน
พัทยาหีหมา
กอดสองเฮาเคียงไกล เต่าน้อย เต่าน้อยเต่าน้อยไม่มีเสื่อมคลายจริงจริงจริงทุกครั้งนี้ จะถึงเป็นฉันอุตส่าห์จริงให้ฉันเก็บฉันไม่ได้เก็บที่หลังคา
อันนี้ไอโอมนะไอตัวมาช้า มัน spark เดี๋ยวมันจะร้องเพลงนะ
สูง
ขอเพลง30ยังแจ๋วด้วย
อันนี้คีย์ผู้หญิง
พี่ดาน
แล้วก็สาวสวยของเราที่ช่วยมาด้วยวันนี้นะ อันนี้ชื่อน้องอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะอีฟค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
จริงๆวันนี้เรามาล่องเรือแต่ว่าเรือล่องไม่ได้พายุเข้าก็เลยต้องมาที่บ้านแทนค่ะ
ใช่แต่ว่าอยู่บนเรือหรืออยู่บนบกก็เหมือนกัน
ก็สนุกเหมือนกัน
เพราะว่าอะไร
เพราะพวกเราคือแซ่บค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดู before after นะดูสภาพน้องอีฟหลังจากนี้อีก2 ชั่วโมงนะ
สายไฟนะครับไฟดูดนะครับ
เฮ้ย
พาไป
มัน spark กัน
ไฟล้านบอกว่า spark เวอร์ spark
ล้านอันนี้น้องกำลังจะยุให้ลงน้ำนะคะแล้วมันก็กอดจนตัวเปียกหมดแล้วนะคะ ตัวมันเปียกเนี่ยแล้วมันก็มากอดเราแบบจะให้ลงน้ำใช่ไหมแล้วเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะอย่ามากอดกู
โอ้คิดถึง
อย่ามากอดกูกูเปียกหมดแล้ว ขอ3คำว่ากินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
ไม่ต้องแดก
เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปนะคะ
แดกเรื่อย
น้องออฟคะขอ3คำกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
โสดและซิง
เกี่ยวอะไรวะ
ก็ไม่พอโสดกินเหล้าไงไม่เมาไง
หรอ เออเกี่ยวก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเนาะ
โสดและสวย
โสดและสวยเมื่อกี้โสดและจริงอันนี้โสดและสวยนะคะสวยจริงค่ะขอ3คำค่ะกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
กินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่าอันนี้ก็คือสายเนียนนะคะ ขอ3คำค่ะกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
อมแล้วคาย
อมแล้วคาย อมอะไรคะ
เหล้าไง
เหล้าอมแล้วก็แอบคายน้องเมย์คะขอ3คำกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา คิดนาน
โหกินเหล้ายังไงให้ไม่เมาหรอ
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะคะอันนี้คือตัว MVP ของที่นี่เลยนะคะ3คำ
ไม่ต้องแดก
แล้วมึงแดกยัง
อุ้ยยังไม่ค่อยได้แดกเท่าไหร่เลย
งั้นมึงต้องกินต่อน้องอีฟคะกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
กินเหล้าไงให้ไม่เมา
ใช่
3คำ
ใช่
เททิ้งค่ะไม่เมาแน่นอนค่ะ
สุดยอดค่ะหนุ่มหล่อของเราค่ะขอ3คำ
ไม่ต้องกิน
เรากินหรือยังคะ
บอกเลยว่าไม่เหลือ
<laughs> เจอได้ที่ไหนคะ
จะได้คาสเซ็ตครับเอกมัยเป็นมือกีตาร์
เป็นมือกีตาร์ของคาสเซ็ตนะคะอันนี้เราจ้างมาถึงที่เลยนะคะเอ้ย
ไฮโซ
ไฮโซ ขอ3คำค่ะกินเหล้ายังไงให้ไม่เมา
แดกน้อยๆ
แดกน้อยๆแดกแล้วอ้วนตกลงมึงเอาคำไหนกันแน่
แดกแล้วบ้วน ให้กูให้6 คำเลย
หกคำว่า
แดกน้อยๆแดกแล้วบ้วนนี่ให้6 คำ
ทุกคนวันนี้นะคะเราก็
ทริปเรือล่ม แต่ว่าไม่ต้องห่วงวันนี้พวกเราทุกคนเมามาก แต่ว่าครั้งหน้าของเราทริปเรือเราแค่เลื่อนไม่ได้ยกเลิก เพราะฉะนั้นเจอกันแน่นอน
เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาฝากทุกคนใหม่
ใช่ตอนล่องเรือที่สำเร็จแล้วนะคะ วันนี้อาจจะเฟลไปหน่อยแต่ว่าคราวหน้า ได้ดูแน่นอนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราขอลากันไปก่อนอย่าลืมอะไรคะ
ใช่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
เราเจอกันค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย